ก็ออกมาเวียนปลา <laughs> วันวันหนึ่งเราอาชีพประมงพี่น้องเอ้ย ก็มาถ่าย ออกมาเวียนตามเกาะตามแก่ง เวียนดูธรรมชาติไม่มีปลา ปลาก็เป็นลมพี่น้องเอ้ย วันนี้ลมแข็งคลื่นใหญ่ ลมใหญ่คลื่นใหญ่ ดูฝรั่งมังค่าออกมาพี่น้องเอ้ย เขาขี่เจ็ตสกีมาเที่ยว ตามเกาะตามแก่ง วันนี้เป็นลม เจ็ตสกีมันก็มาได้พี่น้องเอ้ย มันมาเที่ยวกัน มันไม่ ความสนุกความสบายใจของเขานะ ว่ากันไม่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ความสุขที่มีออกมาเที่ยวทุกที่ก็ต้องหาความสุขความสบาย มาเป็นทุกข์แล้วไม่รู้จะมาทำอะไรนะพี่น้องนะ แล้วก็หาความสุข การละเล่น มันสบายสบาย เป็นลมเป็นคลื่นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศไม่ค่อยดี ปลาก็ไม่มี ทำมาหากินอะไร คลื่นงบลมงบ ปลาเป็นคลื่นเป็นลม <laughs> นี่ขนาดเดือน 3 จะหมดแล้วสิ้นแล้วยังมีลมหนาวอยู่เลยพี่น้อง ไอ้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมนี้อันตรายพี่น้องเอ้ย ไม่มีที่กำบัง มันมาทางแถวอินโดนีเซียนู่นลมนี่ มาทางโน้นไม่มีเกาะ ไม่มีอะไรกำบังเลยพี่น้องเอ้ย มาตรงๆ ไม่เหมือนตะวันตก ตะวันตกยังมีเกาะมีแก่ง ใหญ่น้อยขวางกั้นอยู่ ถ้ามาทางอินโดนีเซียมาทางวันนั้นแล้วไม่มีแล้ว เกาะอะไรๆก็ไม่มีจะบังพี่น้องเอ้ย เกาะกำบังเลย ก็ธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะ ในทะเลถ้าไม่มีลมมีคลื่นก็ไม่ใช่ทะเล ถ้าวันไหนทะเลงบ วันนั้นน่ะอันตราย งบปึ๊ด ไม่มีลมไม่มีคลื่นอย่างนี้ ก็วันต่อมาก็ไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวแล้วก็ต้องเที่ยวให้สนุก ให้สุดเหวี่ยง <laughs> มาเที่ยวแล้วเราไม่สนุกไม่รู้จะมาทำไรนะพี่น้องนะ อย่างฝรั่งเขานี่มาเขาก็ต้องสนุกสุดเหวี่ยง มาเที่ยวที่เกาะนี้ดูปะการัง มีทองได้มาทั้งทีก็ต้องสร้างความสุขใส่ตัวเอง ลมเป็นลมเป็นคลื่น เป็นคลื่นเป็นลม แล้วก็ ขี่เรือดูหาปลาไว้ก่อน ลมค่อยวาง ลมสงบค่อยวาง กระยองกระเยยหนีกันหมดแล้ว เรือไม่รู้ไปอยู่มุมไหนกันหมดแล้ว น้องเอ้ย ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างหา ถ้ามีปลาก็ต้องวิทยุเรียกกัน ไปพบก่อนก็วิทยุโทรมาหา แล้วก็พวกเราก็จะได้ตามไปฟัง ต่างคนต่างไปหาก่อน ไปพบก่อนก็ต้องเรียกเพื่อน กินหายาก <laughs> ปลาบางทีเขามากขึ้นกันจนเอาไม่หมดพี่น้องเอ้ย ถ้ามันขึ้นก็ขึ้นมาก ถ้ามันไม่ขึ้นก็มันไม่มี ไม่รู้มันไปไหน หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ขนาดเรามีเครื่องมือโซนอกโซน่า มีซาวเดอร์ มีอะไร เราหาอย่างนี้ก็หาไม่พบ เวลามันไม่มี เวลามันมา มันขึ้น พี่น้องเอ้ย เอาไม่หมด ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ